แบงไปน้ำแบง กูไปน้ำเปิดประตูเร็วๆ เร็วกระนั้นเร็วๆมันจีให้ได้ยินนะเร็วๆเปิดประตู เปิดประตูเจ้ามาขึ้นฝั่งนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จ่องเมืองพัวมัน
เดี๋ยวจะตาย
เปิดประตูยี่ขึ้นรถ
นี่คือเดี๋ยวมันเห็นอะไรทูออกไปขึ้นน้ำพุนเลยต้นมัน
เอียง
เลยต้นมันออกไปทางนั้นจ้า
มันจ่องพอมัน มันอยากไปน้ำบอกกับเจ้า
เออ ข้อเสือไอ้ปู่ข้อเสือ
จะไปโลตัสน้ำบ่
ข้อเสือไม่ได้เอาออกแม่ไม่ได้ว่าข้อเสือเลิก
ฮะ
ไปโลตัสวะ เอออยากไปโลตัสน้ำ
ว่าให้ขึ้นตรงนี้
มันอยากไปโลตัสน้ำ
เดี๋ยวเร็วจ้ามันไม่ผู้ใดเห็นเดี๋ยวเร็ว สามตัวมานอนอยู่ทางในอยู่ เร็ว
ปูว่ามันเป็นมันบืนหาพ่อไปเปิดประตูข้างนั้น
เปิดประตูเร็วๆ
แล้วปู่ปูว่าว่า
จะไปโลตัสน้ำ
มันไปเปิดประตูหลังเขา
รอบนี้จะถิ่มทีเมือกแล้วไปน้ำกันเด้อ
ไปกินหาพ่อมัน
เปิดประตู
อือเปิดประตูเลยไม่ได้หรอก
ไปเร็ว เร็วเปิดประตูเร็วๆ เปิดปุ๊บกูโดดขึ้นปั๊บเลยกูไปน้ำเนี่ยเด้อรอบนี้ให้กูไปน้ำเนี่ย ให้กูไปน้ำเนี่ย อืม
ต้องแอบพาบักเจ้าไป หมาอิจฉากันครับบ้านหลังนี้ <laughs> ฮะ
แบงไปน้ำแบง กูไปน้ำเปิดประตูเร็วๆ เร็วกระนั้นเร็วๆมันจีให้ได้ยินนะเร็วๆเปิดประตู เปิดประตูเจ้ามาขึ้นฝั่งนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บักห่านี่ มามามาขึ้นรถเจ้ามาขึ้นรถอย่าวิ่ง อย่าวิ่งอย่า เจ้ามาขึ้นรถลูกบอกเจ้า ไม่ไม่ไม่มาขึ้นรถกับพ่อ มานี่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 ขวดเป้มึงเอ้ยเจ้า เจ้ามาขึ้นรถมันจะออกถนนใหญ่ มาเจ้า มามามาพ่อเปิดประตูให้แล้วเจ้าเจ้า เจ้าอย่า มาเร็วเร็วเร็วขึ้นรถขึ้นรถ เจ้า เฮ้ยมันจะออกถนนไงอย่าเลยเจ้าเร็วๆขึ้นรถเจ้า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  มาเร็วๆขึ้นรถ เร็วขึ้นรถขึ้นรถ มาเปิดประตูเร็วๆขึ้นรถขึ้นรถมา มาเข้าเจ้า เจ้าขึ้นรถ เจ้า เฮ้ยไอ้เร็วๆ เจ้า มึงจะขึ้นมึงออกข้างนอกว่ามีหูบ่นี่มึงขึ้นรถขึ้นรถขึ้นเออ เกือบแล้วมึงอ่ะ เกือบบ่ได้ไปเล่นหาพองบ่ ห่วยตกใจเบิดเอามาป้อนไป เออ มาดมานี่ อันละ อยู่ต้องรถก็ดีแล้ว โอ้กูเลยตื่นเบิด สลวดสลาดที่แลนกับแลน ยาเขาคุยกันแล้วว่าเขาสิบ่กัดไก่นั่น
อร่อยขี่รถตั้งนี่บ่ลูก
<laughs> ไป ได้มานำกันนี่เก่าครับ มันบ่ยอมลง ก็เลยได้มาโลตัสมาซื้อไก่นี่แหละซื้อมึงละ ถาจังรถเด้อ มันถึงจะคว่ำ อยู่นี่นะ กลับมาเห็นรถเด้อบ่แม่นขับรถไปเด้อ มึงจะไปน้ำเขาเด้อไปข้าวเดียว เฮ้ยมันแนว โอ้ถ้าเดินมาครึ่งชั่วโมง เข้าไปถอยไป ถอยไปนั่งที่เดิมเออ น่าอยากมานั่มปะเนี่ยนี่ซื้อของมาเยอะเลย อืม ละ อย่างวะ หยังพ่อมาสั่งตำกล้วย เอาจากว่ากับแม่ค้าบ่เอาถามไปลองดูแล้วไปครับวางสิเฮ้ย